สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันถึงเรื่องของเทรนด์ปี 2023 นะครับหรือปีหน้านั่นเอง ซึ่งก็ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงของการที่เราจะอัปเดตกัน แล้วก็มีการพูดถึงการรวบรวมนะครับประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อเอามาสรุปแล้วก็เรียกว่าเผยแพร่กัน ซึ่งหนึ่งใน report ที่ดีมากนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเป็น งานที่ควรจะอ่านพอสมควรเลยก็คือเรื่องของเทรนด์ 2023 ซึ่งถูกสรุปนะครับโดยทาง TCDC นี่แหละนะครับ TCDC ในทุกปีเนี่ยเขาจะมีเจาะเทรนด์โลกนะครับเขาจะเป็นการรวบรวมนะฮะคือทีมงานก็ไปแบบว่าศึกษานะครับรายงานบทความต่างๆนะครับจากสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พฤติกรรมคนนะครับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของศิลปะอะไรต่างๆไปซึ่งก็ในก็มีเทรนด์เยอะมากยาวมากนะฮะต้องบอกว่าเยอะทีเดียวผมอ่านไปด้วยนะครับก็จะมีประมาณเกือบ700กว่าหน้านะครับเรียกว่า คงมาเล่าไม่หมดอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน episode นี้นะครับเราจะคุยกันถึงเรื่องแรกๆก่อนเลยก็คือเรื่องของพฤติกรรมคนนั่นเองนะครับซึ่งก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่นักการตลาดควรจะอยากรู้กันเยอะนะว่าแล้วพฤติกรรมคนเป็นอย่างไรนะครับซึ่งแน่นอนเราก็คงอาจจะพอเข้าใจได้แหละว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเรามีคนอยู่5 generation ใช่ไหมครับอยู่ในสังคมนั่นแหละ Baby Boomer นะครับเรามีGen X Gen Y นะครับ Gen Z นะครับหรือ Gen Z เนี่ยแหละนะฮะแล้วก็ Gen Alpha ใช่ไหมครับ แต่การเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยนะครับคือพอเวลามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ไม่ได้บอกว่าคนที่เป็นเจนต่างๆเนี่ยก็จะมีการเรียนรู้ปรับตัวอะไรบางอย่างมากขึ้นซึ่งก็มีข้อสังเกตหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์โควิดไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรามาคุยกันดีกว่าว่าในแต่เจเนอเรชันเนี่ยนะครับมันมีแนวโน้มอย่างไรนะครับหรือบริการแบบไหนที่เขาต้องการบ้างสำหรับคนแต่ละเจนนั่นเองซึ่งก็มีการรวบรวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับตัวเจาะเทรนด์โลกนั่นเองนะครับกลุ่มแรกนะครับ Baby Boomer นะครับก็Baby Boomer อาจจะทำให้หลายๆคนมองว่ามันคือคนสูงอายุอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าในรายงานฉบับนี้นะผู้น่าสนใจเขาบอกว่าBaby Boomer เนี่ยนะครับในช่วง เหตุการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงของการพักผ่อนนะก็แน่นอนว่าคือเขาก็ มันก็ทำอะไรไม่ได้มากใช่ไหมฮะก็เลยใช้เวลาในการที่จะอยู่บ้านนะครับแล้วก็เรียนรู้ในการใช้พวกโซเชียลมีเดียต่างๆในการที่จะพูดคุยแล้วก็เชื่อมโยงกับกลุ่มที่เป็นเพื่อนกลุ่มที่เป็นเรียกว่าเครือข่ายต่างๆนั่นแหละนะครับจากนั้นเองเนี่ยเขาก็บอกว่าสิ่งที่น่าสนใจคือ Baby Boomer กลุ่มนี้นะครับมีหลายคนนะครับที่ยังไม่ได้คิดจะเกษียณจากการทำงานนะครับคือต้องการทำงานต่อซึ่งอันนี้จะคล้ายๆกับหนังสือหลายๆเล่มที่ผมอ่านนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือว่าเวลาเราพูดคำว่าคนสูงอายุปัจจุบันเนี่ยมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่โอเคอาจจะคิดเรื่องของการวางแผนที่จะทิ้งไว้ให้ลูกหลานแล้วนะครับแต่มีกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าฉันยัง เรียกว่ายังสนุกกับการมีชีวิตอยู่แล้วก็ยังอยากสนุกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคือเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีบริการอะไรบ้างที่จะออกแบบมาสำหรับคนที่เนี่ยนะครับยังไม่ต้องการเกษียณจากการทำงานใช่ไหมครับแล้วก็พยายามจะหานะครับเรียกว่าหาความหมายที่แท้จริงของชีวิตต่อไปอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่น่าคิดสำหรับคนทำธุรกิจนะว่ามันจะมีอะไรที่แบบว่าสามารถหาไอเดียจับคนกลุ่มนี้ได้บ้างนะครับขณะเดียวกันเองเนี่ยด้วยการที่ Baby Boomer เนี่ยนะครับต้องใช้เทคโนโลยีเยอะขึ้นในช่วงเหตุการณ์โควิดที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ย Baby Boomer เนี่ยก็จะมีแนวโน้มนะครับที่จะยินดีสมัครนะครับบริการต่างๆมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ เรียกว่าทดลองอะไรใหม่ๆได้นะครับเขาบอกอย่างนี้แล้วกันนะฮะก็บอกว่าเป็น generation ที่ตอนนี้นะครับเริ่มสมัคร Account นะครับโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนั่นเองนะฮะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ Baby Boomer เองเนี่ยก็เรียกว่าเป็น gen ที่เริ่มมีสถิติน่าสนใจเรื่องของ การหาความสัมพันธ์นะครับการหาความสัมพันธ์กับ เรียกว่าสัมพันธ์ใหม่นั่นแหละนะครับบางทีก็จะแบบว่าเป็นแบบช่วงรักหลังจากที่มีอายุแล้วอันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะครับหรือขณะเดียวกันเองนะครับก็จะเป็นเรียกว่าอะไรฮะ เป็นเรื่องของการที่สร้างความมั่นใจนะครับบริการไหนสามารถที่จะเข้ามานะครับทำความมั่นใจให้กับคนกลุ่มนี้มากขึ้นทำหน้าที่เป็นโค้ชเป็นแนะนำพัฒนาความสัมพันธ์ได้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่หลายๆคนมองเป็นโอกาสได้เหมือนกันนะครับ ขณะเดียวกัน Baby Boomer เองเนี่ยก็อย่างที่เราคุยไปหลักว่าเขาก็ยังไม่ถ้าเกิดเราพูดภาษาบ้านๆก็คือยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเขาก็มองหาเรื่องของทักษะใหม่ๆเรื่องของการเรียนรู้ใหม่ๆแน่นอนว่าเขาอาจจะเรียนรู้ช้ากว่าคนอื่นแต่ว่าเขาก็ยังอยากเรียนรู้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะมีคนที่คิดเรื่องของบริการในการที่จะ ให้คนกลุ่มนี้นะครับได้เรียนรู้นะครับ เรียนรู้การใช้ทักษะการใช้ชีวิตแบบใหม่เนี่ยมากขึ้นอันนี้ก็ลองดูได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ <laughs> Bucket List นะครับหรือสิ่งที่เรียกว่ารายการต้องทำก่อนตายเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ Baby Boomer เนี่ยก็คงจะเรียกว่าอยากทำนะแล้วก็คงจะเรียกว่าหยิบเงินนะครับก้อนสุดท้ายของตัวเองนี่แหละครับมาใช้นะครับเพราะฉะนั้นคือก็เรียกว่าเขาก็คงจะออกไปใช้เงินอย่างเต็มที่ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็สอดคล้องกับที่หลายๆคนคิดนะว่า พอเราเริ่มถามว่ามีโอกาสทางธุรกิจไหนบ้างเนี่ยกลุ่ม Baby Boomer เนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มที่สามารถเฮ้ย ถ้าเราจับตลาดนี้ได้นะครับก็มีเงินนะเขาเงินเหลือไงฮะใช่ไหมฮะก็เงินเหลือแล้วก็คงอยากจะสนุกกับมันแล้วนะครับอาจจะไปท่องเที่ยวอาจจะไป เรียกว่าไปหากิจกรรมบางอย่างเพื่อที่จะมีชีวิตนะครับผมนั่นเอง ส่วนเรื่องของการติดตามข่าวสารต่างๆเนี่ยเขาบอกว่านะครับกลุ่ม Baby Boomer เองก็ยังติดตามข่าวสารอยู่นะแล้วก็ติดตามผ่านโซเชียลมีเดียมากขึ้นนะครับอย่างเช่นพวก วิดีโอด้วยนะครับพวก Facebook พวก YouTube ต่างๆนะครับส่วน TikTok เองเนี่ยก็เข้ามานะครับเข้ามาแย่งชิงตลาดของกลุ่ม Baby Boomer ด้วยระดับหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่อยู่ในตัว Research นะฮะนะครับส่วนการสั่งของออนไลน์ไม่ต้องพูดถึงครับพวกเขาสั่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่านะครับ Baby Boomer เนี่ยนะครับสั่งของออนไลน์เนี่ยมากถึง 90% เลยก็ว่าได้ทีเดียวนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนนะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นจากบทความหลายๆอย่างนะครับซึ่งบทความหลายบทความเป็นบทความที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฟังพวกนี้ต้องฟังแล้วคิดตามนิดนึงนะครับว่า ข้อมูลเนี่ยมันสัมพันธ์กับคนในประเทศไทยหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ต้องรู้ด้วยคือว่าในต่างประเทศนะครับสำมะโนประชากรของเขากับประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวสภาพสังคมสภาพเศรษฐกิจก็อาจจะมีเรียกว่าความแตกต่างด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราฟัง เทรนด์พวกนี้ไปก็ต้องคิดตามว่าเอ๊ะเดี๋ยวเอ๊ะอันนี้มันเกิดขึ้นในเมืองไทยหรือเปล่าใช่ไหมครับแต่สำหรับผมนะถ้าเกิด ในมองในแง่ว่าจากข้อมูลที่เขาเขียนมาเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจแน่ๆแหละก็คือว่าตัว Baby Boomer เนี่ยนะครับก็คงมีคนที่ ยังพร้อมอยากจะมีชีวิตอยู่นะครับแล้วก็มี เรียกว่ามีทรัพย์สินมี เงินเก็บสะสมมาแล้วก็คงอยากจะใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นโอกาสของเจ้าของธุรกิจนะที่จะคิดว่าสามารถที่จะจับประเด็นอะไรกับ Boomer นี้ได้บ้างนะครับแล้วก็ไปขายของให้ได้นั่นเองนะครับอ่ะนั่นก็คือกลุ่ม Baby Boomer ทีนี้เรามาคุยกับกลุ่ม Gen X กันบ้างนะครับอ่ะ Gen X นะครับหรือคนที่เกิดปี 1965 ถึง 1980 นะครับก็คือคนที่อายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไปนะครับ41 ปีขึ้นไปเนี่ยเป็นต้นนะครับซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าในหลักการเนี่ยก็เป็นคนที่เรียกว่าพยายามที่จะปรับตัวนะเพราะว่าแน่นอนว่าตอนนี้มีบทบาทของการเป็นพ่อแม่ต่างๆไปใช่ไหมครับแล้วก็ต้องดูแลด้วยคือดูแลพ่อแม่ตัวเองแล้วก็เป็นพ่อแม่คนอื่นด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคือก็จะบอกว่าเป็นกลุ่มที่ต้อง ทรหดอดทนกันหน่อยนะครับ แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยนะครับจะต้องรับผิดชอบทั้งพ่อแม่ด้วยแล้วก็ครอบครัวด้วยเนี่ยทำให้เรื่องของการรักษาเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับต่างๆก็จะเป็นเรื่องที่เขาคำนึงอยู่เสมอนั่นเองนะครับเขาบอกว่า ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นแนวโน้มของการที่กลุ่ม Gen X เนี่ยนะครับมีความเครียดมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของภาวะด้านการเงินนะครับแล้วก็พยายามที่จะลดค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดที่ทำได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เรียกว่าหลายๆคนเนี่ยก็กังวลเพราะว่าอย่าลืมว่า Gen X เนี่ยก็คือกลุ่มที่ใกล้จะเข้าสู่วัยเกษียณนะครับแล้วก็พอมีเหตุการณ์โควิดเข้ามาอีกเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยนะครับ กังวลกับเรื่องของรายได้แล้วก็เรื่องของเงินเก็บเป็นเรื่องธรรมดานะครับ โอเคนะครับนั่นก็คือตัวหลักการเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เห็นว่า Gen X เริ่ม ระมัดระวังกับค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะครับส่วนเรื่องของทักษะการใช้พวกเครื่องมือดิจิตอลต่างๆเนี่ยต้องบอกว่า Gen X เนี่ยก็คล้ายๆ Boomer เมื่อกี้นะครับก็คือเรียนรู้นะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์จากพวกเครื่องมือดิจิตอลนะครับต่อเนื่องมานั่นแหละนะครับแล้วก็เปิดรับอย่างเต็มที่ขณะเดียวกันเองก็ใช้ตัวดิจิตอลเนี่ยนะครับในการที่จะเชื่อมต่อกับสมาชิกของคนในบ้านต่างๆนั่นแหละเช่นอาจจะทำเล่น TikTok อะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งหลังๆก็เจอเยอะนะก็คือการที่พ่อแม่นะครับมาเล่น TikTok เนี่ยนะครับหรือลูกเนี่ยชวนพ่อแม่มาเต้น TikTok ด้วยเป็นต้นก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนได้ดีนะครับ ขณะเดียวกันเองเขาบอกว่า Gen X เนี่ยนะครับด้วยการที่เปลี่ยนชีวิตนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่า Gen X เนี่ยกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความงามและก็การทำงาน DIY นะครับอันนี้ก็เขาเขียนแบบนี้นะครับก็เป็นเรื่องน่าสนใจทีเดียวเขาบอกว่า1ใน3ของ Gen X ในอเมริกาเนี่ยนะครับตั้งใจจะใช้เงิน50เหรียญต่อเดือนนะครับสำหรับบริการด้านความงามทดสอบเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมความงามใหม่ๆเป็นต้นใช่ไหมครับ ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าตอนนี้เราถ้าเกิดเราพูดเรื่องของ Gen X เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่น่าจะมีวัยระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็คงอาจจะเริ่มมองหาการที่จะรักษาตัวเองนะครับให้เรียกว่าแบบโอเคยังสดใสอยู่เป็นต้นนะครับส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็บอกว่า Gen X เนี่ยนะครับมีแนวโน้มนะครับมีแนวโน้มที่จะกลับมานะครับหลังจากการแพร่โรคระบาดนี่แหละนะครับแล้วก็ Gen X เนี่ยด้วยความที่ก็สูงอายุแล้วนะครับเริ่มเข้าสู่ภาวะจะสูงอายุแต่ยังไม่สูงอายุนะเพราะว่าเวลาพูดสูงอายุเนี่ยเรามักพูดถึง boomer ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่า Gen X เนี่ยก็คือเนี่ยเริ่มปลายๆเนี่ยก็เริ่มบอกว่าเฮ้ยจะหาเวลาในการที่จะ reunion นะครับ reunion กับคนในกลุ่ม reunion กับครอบครัวต่างไปนั่นเองนะครับก็บอกว่าเนี่ย จากการศึกษาของ Airbnb เนี่ยพบว่านะครับกลุ่มครอบครัวเองเนี่ยก็มีการวางแผนจะมาท่องเที่ยวนะครับหลังจากเหตุการณ์โควิดนี่แหละนะครับ ขณะเดียวกันเองกลุ่ม Gen X ก็จะเริ่มมองนะครับแล้วก็เริ่มคิดถึงสิ่งที่เรียกว่าความทรงจำต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มสูงมากนะครับที่ สินค้าหรือบริการต่างๆที่ทำให้ไประลึกความหลังเนี่ยเช่นพวก nostalgia ต่างๆเนี่ยก็คงจะกลับมา ทำการตลาดนะครับกับกลุ่มคน Gen X ได้ดีนะครับอันนี้ก็คือว่าด้วยเรื่องของ Gen X นะครับ ก็ถ้าเกิดเราดูกันแล้วเนี่ยก็ Gen X ก็คงจะมีความคล้ายคลึงกับตัวของ Boomer แต่ว่า Gen X ก็ยังไม่ถึงขั้นกับกลุ่มที่เรียกว่า retire ใช่ไหมฮะก็ยังทำงานอยู่นะครับแล้วก็ยัง ต่อเนื่องไปแต่ก็มีบทบาทแล้วก็มีหน้าที่ที่ต้องดูแลนะครับก็คือดูแลพ่อแม่ที่สูงอายุแล้วก็ดูแลลูกนะครับที่ตอนนี้ก็กำลังโตขึ้นมานะครับอ่ะมาถึงกลุ่มที่เคยเป็นกลุ่มรุ่งโรจน์นะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มของผมด้วย <laughs> คือกลุ่ม Gen Y นะครับหรือ Millennial นั่นเองนะครับ Millennial เนี่ยต้องบอกว่า มันเป็นกลุ่มที่แบบ ทั้งมีทั้งหน้าทั้งหลังอ่ะนะ <laughs> ใช่ไหมครับก็คือหน้าทั้งหลังนะเพราะคือกลุ่ม Gen Y เนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกอะไรครับมีจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเขาพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับซึ่งผมว่ามันก็ fair enough นะเพราะว่า กลุ่ม Gen Y เนี่ยก็คือถ้าต้นของ Y นะครับซึ่งก็คือผมเนี่ยนะฮะก็คือช่วง 40 เนี่ย มันจะเริ่มเป็นช่วงของการค้นพบเรียกว่าอีกขั้นหนึ่งของชีวิตนะซึ่งอันนี้ในหนังสือของพวกธุรกิจกับคนกับผู้สูงอายุหรือผู้มีอายุเนี่ยเขาจะบอกว่า stage หนึ่งของเวลาเนี่ย stage หนึ่งของช่วงชีวิตคนนะที่จะเริ่มเปลี่ยนเนี่ยคือช่วงอายุ35นะฮะ35ถึง40เนี่ยจะเป็นช่วงของเวลาที่แบบว่าเราจะเริ่ม ค้นพบอะไรบางอย่างว่าชีวิตมันคืออะไรใช่ไหมครับมันจะไม่เหมือนกับตอนที่เราเป็นช่วง25ถึงประมาณ30ต้นๆเนี่ยช่วงนั้นจะเป็นช่วงของการสร้างตัวเองเป็นเรื่องของการพยายามมีชีวิตแบบ มีไลฟ์สไตล์ปาร์ตี้สร้างเงินสร้างฐานะไปแต่พอ35ปุ๊บเนี่ย มุมมองมันจะเปลี่ยนไปนะครับซึ่งเกิดขึ้นเพราะว่ามันแต่งงานด้วยนะครับหรือบางทีก็คือทำงานไปถึงจุดหนึ่งแล้วก็เริ่มคิดว่าแล้วความสุขจริงๆคืออะไรนะครับแล้วก็เอาถ้าเกิดเรามองคิดตามคนกลุ่มนี้ก็คงจะเป็นกลุ่มที่เอฟเฟกจากตอนที่เกิดเหตุการณ์โควิดมาพอสมควรนะครับ ขณะกันเองเขาก็บอกว่าเนี่ยนะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็จะเริ่มมีพฤติกรรมใหม่ๆนะครับอย่างเช่นเขาเรียกว่า Xennial <laughs> Xennial คือกลุ่มที่เป็นรอยต่อระหว่าง Millennial นะครับกับกลุ่ม Gen Z นี่แหละ เขาบอกว่านะครับในช่วงอายุประมาณ 18-34 ปีเนี่ยมันเริ่มเกิดพฤติกรรมเขาเรียกว่า Maltrip นะครับก็คือการที่จะ ปาร์ตี้โดยไม่ใช้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็พยายามที่จะ คลายเครียดนะครับสนุกสนานต่างๆไปอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่พฤติกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับกับกลุ่มนี้ ขณะเดียวกันเองเนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มคนที่ยังมีภาวะเรียกว่ากลัววันอาทิตย์อยู่นะครับก็คือกลุ่มคนที่จะโดนตามงานนะฮะกลัวภาระงานต่างๆที่เกิดขึ้นในวันจันทร์นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กลุ่มคน Millennial เนี่ยเขาบอกว่าเป็นนักวางแผนระยะสั้นที่ไม่เก่งเท่ากับ Gen Z นะครับแต่จะเก่งในเรื่องของการวางแผนการเที่ยวระยะยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดเรามองเป็นเรื่องของบริการการท่องเที่ยวหรือธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือกลุ่ม Gen Y ก็คงน่าจะเป็นกลุ่มที่โฟกัสกับการใช้พวก long weekend ส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็น่าจะเห็นภาพได้ชัดนะครับกลุ่ม Millennial เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกลุ่มที่รู้ตัวนะครับว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นแรงงานสำคัญขององค์กรนั่นแหละก็ชัดเจนครับเพราะว่า Millennial ตอนนี้ก็คือจะขึ้นมาเป็นระดับพวก Manager หรือบางคนก็คือกำลังจะเป็นdirector แล้วนะครับเพราะว่าอายุประมาณเนี่ยนะครับ35-40 แล้วเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นผู้นำขององค์กรในอนาคตแล้วก็ องค์กรคนกลุ่มนี้เนี่ยด้วยความโชคดีนะว่าเป็นกลุ่มที่เรียกว่าถนัดกับการใช้เครื่องมือดิจิตอลเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะเรียกว่า เรียกว่าใช้งานกับเครื่องมือพวกใหม่ๆเนี่ยได้คล่องขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับสมัยก่อนที่เป็น Gen X ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะมีเรื่องของการใช้พวก VR AR ต่างๆเข้ามานั่นเองนะครับขณะเดียวกันเขาก็มีแบบเป็นเหมือนปะไว้ว่ากลุ่ม Millennial เนี่ยครับหรือ Gen Y ก็เป็นกลุ่มที่แคร์เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็คงจะเรียกว่าใช่ว่าอะไรครับมีการกังวลนะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาสินค้าต่างๆมาตอบกลุ่มคน Gen Y เนี่ยก็คงจะต้องมีเรื่องของประเด็นเรื่องของการรักโลกต่างๆด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของ ใช่ไหมฮะการใช้วัสดุรีไซเคิลต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของการจ่ายเงินเพื่อความยั่งยืนนี่คือของสิ่งมันอยู่ในตัว report นะผมอ่านตามอย่างนี้ไปนะครับ แล้วก็ ใช่ไหมฮะ ขณะเดียวกันเองเนี่ยกลุ่ม millennial เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของความจริงเขาบอกว่าแบรนด์สินค้าที่จับกลุ่มแม่ millennial เนี่ยก็พยายามเน้นให้มันจริงๆนะไม่ต้องแบบว่าทำให้มัน fake อะไรนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาระบุใน report มากลุ่มสุดไม่ใช่สุดท้ายโทษทีครับมาเป็นกลุ่มที่เรียกว่าสนุกมากนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่กำลังมีบทบาทใหญ่มากเลยคือกลุ่ม Gen Z นะครับหรือบางคนเรียกว่า Gen Z นั่นแหละนะครับก็ถ้าพูดง่ายๆครับก็คือกลุ่มคนที่แบบเป็น young นะครับก็คือแบบวัยรุ่นนะครับกลุ่มนี้เนี่ยนะครับจะเริ่มโฟกัสกับเรื่องของการศึกษาแน่นอนเขายังศึกษาอยู่ใช่ไหมครับกลุ่ม Gen Z เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่เริ่มคุยกันเรื่องของทักษะใหม่ๆในการทำงานนะครับซึ่งจะต่างจากกลุ่มGen Y หรือ Gen X ก่อนหน้านี้นะครับเขาจะมีการพูดถึงเรื่องของประเด็นว่ากลุ่มนี้จะไม่ได้มองทักษะการทำงานอยู่แค่เรื่องของการเรียนมหาวิทยาลัยแล้วแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทักษะระยะยาวนะครับซึ่งเป็นทักษะแบบอื่นๆเลยที่ไม่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับแถมสร้างรายได้ด้วยนะครับเช่นเรื่องของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆไปเป็นต้นนะครับหรือ หลักสูตรพวกแบบว่าสิ่งที่มันเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดไอ้พวกหลักสูตรหรือ การพัฒนาทักษะแบบนี้ขึ้นมาเป็นธุรกิจแล้วก็ทำให้กลุ่ม Gen Z เนี่ยชอบ ก็สอดคล้องนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครตามดูกระแสออนไลน์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีพวกแบบคอร์สปั้นเป็น creator ใช่ไหมปั้นเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆซึ่งก็ดูแล้วได้รับนิยมสูงนะครับหลายๆคนเองก็ เรียกว่าจบมาปุ๊บอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ขณะเดียวกัน Gen Z ก็เป็น Gen ที่เรียกว่าได้รับความเห็นใจนิดนึงเพราะว่า ก็โตมาช่วงเรียนในช่วงของโควิดไงก็ต้องมีการเรียนด้วยตัวเองสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเองก็ต้องเพราะก็มีทักษะแบบนี้อยู่นะครับแต่ มันก็ตามมาด้วยเรื่องของประสบการณ์นะเพราะนั่นคือกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีความคล่องนะครับในการเรียนรู้ตัวเองนั่นเองนะครับเขาก็บอกว่าอันนี้ก็จะเจอเยอะอย่างเช่นใช้ YouTube หรือ TikTok เนี่ยนะครับในกระบวนการเรียกว่าศึกษาหาข้อมูลนะครับแล้วก็พัฒนาทักษะตัวเองได้นะครับ ขณะเดียวกัน Gen Z เนี่ยแนวโน้มที่เมื่อทำงานเขาบอกว่านะครับ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า poly work ก็คือมีหลายอาชีพหลายทักษะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Gen Z จะไม่ยึดติดกับสาขาอาชีพเหมือนกับสมัยก่อนนะคือสมัยก่อนคนเรียนจบการตลาดต้องทำการตลาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆแล้ว Gen Z จะเริ่มมองว่ามันไม่จำเป็นนะครับแล้วก็ขอให้มันทำรายได้นะครับขอให้มันมีสร้างรายได้แล้วก็เขาจะคิดว่ามันคือการประยุกต์นะครับทักษะเนี่ยเพื่อไปทำอาชีพต่างๆได้อันนี้ก็คือกลุ่มGen Z นะครับขณะเดียวกันเนี่ย Gen Z ก็เป็นกลุ่มที่อยากท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรเมื่อเทียบกับ Gen อื่นๆอันนี้คือในข้อมูลบอกนี้นะเขาบอกว่า Gen Z เนี่ยคือกลุ่มคนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศนะครับโดยไม่กังวลเรื่องของการกักตัวต่างๆไปนะครับแล้วก็เป็นทริปเรื่องของไปเรียนต่างประเทศหรือไปสร้างคอนเทนต์ต่างๆนะครับทริปที่ Gen Z อาจจะชอบเช่นพวกทริปดูดาวทริป outdoor ต่างๆอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะฮะ ส่วนเรื่องของสินค้าเนี่ยเขาบอกว่ากลุ่ม Gen Z จะสนใจแบรนด์สินค้าที่แตกต่างนะครับโดยไม่จำเป็นว่าสินค้านั้นจะต้องเป็นสินค้าที่ mass หรือเป็นสินค้าที่คนทั่วไปใช้เขายินดีจะใช้อะไรก็ได้ที่มันไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะเน้นนะครับสินค้าที่โปร่งใสในเรื่องจริยธรรมการขายเป็นธรรมเท่าเทียมอันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นๆกันอยู่นะเพราะว่ามันก็มีข้อมูลลักษณะแบบนี้กันมานะครับแล้วก็นะครับGen Z เนี่ยนะฮะแม้ว่าเขาจะถนัดเรื่องของออนไลน์ดิจิตอลนะแต่ว่าเขาก็ยังต้องการพื้นที่นะครับพื้นที่แบบที่เป็นทางกายภาพก็คือพวก physical อยู่ดีนะครับอันนี้เขาก็บอกว่า ตัว เรียกว่าบางคนชอบคิดว่า Gen Z เนี่ยคือทำ digital marketing ในตัว Salesforce ที่เขาบอกว่ามันไม่ใช่นะเขาบอกว่ากิจกรรมทางหน้าร้านเนี่ยนะครับก็สามารถส่งผลกับยอดขายอีคอมเมิร์ซได้ถึง 60% ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นที่ตั้งเอาไว้เพื่อหลายๆคนอาจจะต้องระวังคืออย่าไปเพิ่งทึกทักว่า Gen Z คือเป็นดิจิตอล 100% ก็ไม่ได้ใช้ขนาดนั้นนะครับมากลุ่ม Gen สุดท้ายนะครับ Gen Alpha นะครับผม Gen Alpha เนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มคนที่ เรียกว่าแบบยัง young blood ของแท้นะครับเพราะกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ก็ยังแบบน่าจะเป็นเด็กอยู่ซ้ำไปนะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็เขาก็บอกว่านะครับเป็นกลุ่มที่ใช้เทคโนโลยีอยู่แหละแล้วก็ยังเรียนรู้อยู่นะครับแต่ว่าเป็นคนที่จับไอ้อุปกรณ์พวกนี้มากขึ้นก็จะเป็นพวกแบบการใช้พวก AI ต่างๆมาเพราะฉะนั้นคือ คนกลุ่มนี้จะได้สัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ๆผ่านพวกของเล่นนะครับหรือผ่านการศึกษานั่นแหละนะครับคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ไป เขามีประเด็นที่น่าคิดเขาบอกว่า Gen Alpha เนี่ยนะครับจะเติบโตอย่างเร็วและค่อนข้างจะเกินวัยนะครับมาพร้อมกับความฉลาดทางอารมณ์ที่ดีเยี่ยมนะครับมีความสามารถในการตระหนักถึงประเด็นระดับโลกเกิดขึ้นรอบตัวเรียนรู้กับความยุติธรรมทางสังคมการตั้งคำถามยากๆกับคนที่รู้จักนะครับซึ่งก็น่าจะเกิดขึ้นจากการที่เพราะว่าเขาเนี่ยนะครับรับข้อมูลมาจากความพวกโซเชียลมีเดียอะไรเยอะมากๆนั่นเองนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันเองเนี่ยนะครับคนกลุ่มนี้เองเนี่ยก็จะมีสถานการณ์อันหนึ่งที่อาจจะแบบเป็นสิ่งที่น่าน้อยใจนิดนึงคือเขาไม่ได้ออกไปนอกบ้านเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าก็โควิดด้วยนี้ด้วยแล้วก็ทำให้เขาอาจจะขาดปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับแต่ยังติดตามข้อมูลข่าวสารทางออนไลน์นะใช่ไหมครับ เขาบอกว่าสิ่งที่น่ากังวลคือ Gen Alpha เนี่ยมีแนวโน้มจะเป็นโรคซึมเศร้าถึง3เท่านะครับ ในหลายปีต่อจากนี้นั่นเองนะครับก็อาจจะเป็นจุดที่มีเป็นเรื่องที่น่ากังวลกับผู้ปกครองนะครับว่าจะป้องกันอย่างไรหรือจะต้องมีอะไรที่ต้องระวังบ้างนั่นเองนะครับ ก็ขณะเดียวกันเองเนี่ยนะครับตัว Gen Alpha เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ได้แบบ มีโซเชียลมีเดียนะเพราะว่าอายุยังไม่ถึงสมัครไม่ได้ก็จะรู้ผ่านพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เล่าไว้ก่อนนะครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเขาก็บอกว่า Gen Alpha เนี่ยก็จะเป็น Gen ที่เรียกว่าจะใช้พวกอุปกรณ์ใหม่ๆนะครับคุ้นกับอุปกรณ์ใหม่เช่นเรื่องของการใช้ Smart Speaker นะครับอันนี้คือในต่างประเทศนะเพราะว่า เขาก็จะโตขึ้นมากับสิ่งที่เรียกว่าไอ้พวก Siri อะไรเงี้ยเป็นต้นหรือพวก Amazon อะไรเงี้ยใช่ไหมครับหรือ Hey Google อะไรเยอะขึ้นอันนี้ก็คือภาพคร่าวๆนะครับของGen Alpha นั่นเองจริงๆมันมี report อีกเยอะมากนะครับซึ่งผมคงเล่าไม่หมดแต่ว่าผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์มากถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนะครับหรือคนที่ดู YouTube อะไรก็ตามเนี่ยไปโหลดนะครับหนังสือ เทรนด์ 2023 นะครับเจาะเทรนด์โลกนะครับของทาง TCDC นั่นแหละผมจะแนบลิงก์เอาไว้นะครับไม่ว่าจะอยู่ใน description ของตัว podcast หรือจะตัวแคปชั่นใน YouTube ใน Facebook อะไรก็ตามเองแนะนำว่าให้โหลดอ่านเพราะว่าผมเล่าเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนี่ขนาดผมเล่าเร็วเนี่ยยัง20กว่านาที <laughs> มันเยอะมากจริงๆนะครับถ้าเกิดอ่านจริงก็มีข้อมูลอีกเยอะมากแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆพอสมควรเลยนะครับเรื่องของเทรนด์เรื่องวัสดุเทรนด์เรื่องของการออกแบบต่างๆด้วยซึ่งก็คงจะทยอยหยิบมาเล่านะครับในคลิปต่อไปแต่วันนี้ขอแค่เอาเรื่อง Generation ก่อนแล้วกันเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องข้อมูลที่หลายๆคนให้ความสนใจนะ อย่างไรก็ตามตะไว้สำคัญเตือนไว้นิดหนึ่งนะครับ เทรนด์เจาะเทรนด์โลกเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเวลาอ่านเนี่ย ผมอ่านเพื่อผมเข้าใจนะครับแล้วก็เห็นนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอย่างไรก็ตามเนี่ยคุณจะเห็นว่าเทรนด์หลายๆอย่างที่ผมเล่าเนี่ยบางอย่างคุณฟังแล้วแบบไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมเพราะอย่างที่ผมพูดนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศมันอาจจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็ได้ใช่ไหมครับหรือมันมีผลกับเรื่องของสภาพเศรษฐกิจต่างๆด้วยเรารู้ไว้เพื่อให้เห็นแนวทางหรือมุมมองบางอย่างนะครับและเราเองก็ต้องไวเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่เราจะประยุกต์มันอย่างไรอะไรที่มีแนวโน้มจะจริงไม่จริงนะครับอันนี้ก็ เล่าสู่กันฟังไว้แล้วกันนะครับถือเป็นการเล่ากันไว้ในคลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับขออภัยด้วยแต่ก็พยายามจะเล่าประเด็นสำคัญสำคัญให้ครบนะครับและติดตามการ episode หน้านะครับว่าจะหยิบเรื่องไหนมาคุยกันอีกนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ